ถ้าแกไม่ไปแย่งคู่หมั้นของน้องชายแก น้องชายแกคงไม่เป็นบ้าแบบนี้หรอก
ฉันอยากจะอุ้มนายไว้แบบนี้ตลอดเลยอะ เหนือเมฆ นายคือชีวิตของฉันนะ เหนือเมฆ
พี่นพดล พี่นพดล นพดล
เดี๋ยวนพดล อ๋อ ขอโทษทีครับ พอดีผมจำคนผิดอะครับ โทษทีครับ
จะไปไหน
อะไรอ่ะโอ้ย
ไม่เสียแรงที่หาคนหน้าเหมือนมาได้ แค่นี้ก็ติดกับซะละ